เอาละครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเรื่อง function นะครับ โอเค เริ่มต้นมาสร้างไฟล์ใหม่ก่อนนะครับ ชื่อว่า function.php ใส่แท็กด้วยนะครับ ใส่แท็ก แล้วก็แท็กปิด โอเค function คืออะไร function มันคือการยุบเอาโค้ดทั้งหมดเนี่ย มาใส่เป็นชื่อหนึ่งไว้ เพื่อจะนำไปใช้ซ้ำนะครับ อ่ะ function สมมติ function ชื่อ print mail ผมใช้เป็นอันนี้ดีกว่า ในวงเล็บ แล้วก็ function นะ print ข้างใน function จะใช้คำว่า print แล้วก็ mail /n โอเค นี่คือเราสร้าง function เสร็จแล้วนะครับ function นี้มันจะ print คำว่าแมวแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ลองดู print แมว โอเค ลองรันดูนะครับ เห็นไหม แมวมันปริ้นออกมาแล้ว ทีนี้ถ้าเราใช้ซ้ำล่ะปริ้นแมวซ้ำแล้วเราก็รันดู ก็จะได้แมวมาอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ เนี่ยมันคือเรายุบเอาโค้ดเนี่ยเราไม่ต้องมาใช้โค้ดปริ้นซ้ำๆนี้นะครับ เราก็สั่งเรียก function print แมวที่เราสร้างไว้เนี่ยมาใช้งานได้เลยถ้าใส่อีกที print แมวรันดู เห็นไหมฮะ ก็ได้แมวมา 3 อันละ นี่คือพื้นฐานที่สุดของ function นะครับ ต่อไปเนี่ย function เนี่ยมันสามารถรับค่าเข้ามาได้นะครับ เพื่อที่จะมาใช้ใน function อย่างเช่น function ผมจะรับค่าเข้ามานะครับชื่อว่า name ก็แล้วกัน โอ้ต้องใส่ชื่อ function ด้วย function hello name จากนั้นก็ print hello hello แล้วก็วรรค name เดี๋ยวใส่ slash n ขึ้นบรรทัดใหม่ด้วยนะครับ โอเค ลองเรียก function hello นะครับ hello ชื่อว่า joy ลองรันดูครับ <clears throat> Hello Joy นี่เห็นไหมครับ ไอตัวแปร name ตัวนี้คือเราสามารถให้ function เนี่ยรับค่าเข้ามาได้ พอรับค่าตัวแปร name เข้ามาแล้วเนี่ย เราก็สั่งปริ้นด้วยตัวแปร name มันก็จะได้เป็นออกมาเป็น hello นะฮะ แล้วก็ตามด้วยตัวแปร name ตรงบรรทัดนี้ก็คือ hello ตามด้วยตัวแปร name เป็นชื่อ joy นะฮะ ก็จะกลายเป็นปริ้นออกมาข้างล่างเป็น hello joy ถ้าเป็นอย่างอื่นล่ะ hello dog hello อะไรอย่างเงี้ยฮะ ลองรันดู เนี่ย function ที่ทำการรับค่านะครับ ทีนี้ function ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องศึกษาไว้นะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนใหม่นะ เป็น function ให้ชื่อว่า add ให้รับค่าเป็น value คือค่าที่ 1 แล้วก็ value ค่าที่ 2 จากนั้นก็ sum sum แปลว่าผลรวมนะครับ ผมจะให้ตัวแปร sum นี่คือค่าที่ 1 บวกด้วยค่าที่ 2 ใส่อันนี้ก่อน เสร็จแล้วผมจะ return sum กลับมา return คืออะไรครับ คือค่าเนี่ยจะสามารถส่งกลับมาได้นะครับ ดูนะฮะ ผมจะเรียก function add 1 2 นี่คือตัวแปรค่าที่1เนี่ยมีค่าเท่ากับ 1 ตัวแปรค่าที่2เนี่ยมีค่าเท่ากับ 2 จากนั้นทำการ sum ก็คือเอาค่า 1 ค่า 2 มารวมกัน1บวก2เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 3 นะ ทีนี้ผมจะให้นี่ ค่า sum 2 นี่คือผลลัพธ์ ถ้ามี return นี่ก็คือ function เนี่ยจะคืนค่าออกมา add 1 2 เนี่ยคืนค่ามาใส่ตัวแปร sum 2 นะครับ ทีนี้ผมจะ print นะ print sum 2 ดูซิว่ามันจะได้อะไร ได้ 3 นี่คือการ return ค่านะครับสมมติผมให้ เป็น100กับ12นี้ ใน function นี้มาทำการบวกกันแล้วคืนค่ามา ตรงนี้คือ100บวก12แล้วคืนค่ามาที่ sum 2แล้วก็ print sum 2ดู มันก็จะได้เป็น 112 นี่คือ function ที่มีการคืนค่านะครับ ตัว function เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากกับการใช้ซ้ำๆในการเขียนโค้ดนะครับ ก็ตามนั้นครับผม เรื่อง function ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ลองดูคลิปหน้ากันต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรขอบคุณครับ